ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการแอปนี้ดีนะครับผมแอปนี้ดีของเราในวันนี้นะครับก็จะพูดถึงแอปพลิเคชันหนึ่งของ Google นะครับผมที่ช่วยให้คุณเนี่ยจัดการเรียนการสอนออนไลน์ช่วยให้ครูเนี่ยสามารถสร้างห้องเรียนออนไลน์เสนอการบ้านติดตามการส่งงานและให้คะแนนได้อย่างสะดวกนะครับผมในขณะที่นักเรียนเนี่ยสามารถเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนร่วมกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์และยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การเรียนการสอนเนี่ยมีประสิทธิภาพและประหยัดเวลาแทนการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับผมซึ่งแอปนี้นะครับก็คือ Google Classroom นั่นเองนะครับ สำหรับ pain point นะครับสำหรับครูช่วยแก้ไขในการจัดการเรียนการสอนที่ซับซ้อน การสื่อสารกับนักเรียนและผู้ปกครองที่ไม่สะดวก และใช้เวลานาน และการจัดเก็บการเข้าถึงเอกสารที่กระจัดกระจายสำหรับนักเรียนการตามงานที่ได้รับมอบหมาย การสื่อสารกับครูที่มีข้อสงสัย และการเข้าถึงเนื้อหาการเรียนรู้ที่ไม่สะดวก และสำหรับผู้ปกครองนะครับก็คือการติดตามความคืบหน้าในการเรียนการสอนของบุตรหลาน และการสื่อสารกับครูที่ไม่สะดวก Service Value ที่ Classroom มอบให้การจัดการเรียนการสอนที่เรียบง่ายและมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ครูจัดการงานต่างๆ ได้อย่างสะดวกรวดเร็วและมีระบบมากขึ้น การสื่อสารที่ไม่สะดวกและทันสมัย ช่วยให้ครูนักเรียนและผู้ปกครอง สามารถสื่อสารกันได้ตลอดเวลาผ่านช่องทางออนไลน์ การเข้าถึงเนื้อหาการเรียนรู้ที่หลากหลาย นักเรียนสามารถเข้าถึงเอกสารวิดีโอแหล่งเรียนรู้อื่นๆได้อย่างง่ายดายการติดตามความคืบหน้าของการเรียนรู้ ทั้งครูผู้ปกครองสามารถติดตามความคืบหน้าของนักเรียนได้อย่างใกล้ชิด การทำงานร่วมกันช่วยให้นักเรียนสามารถทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นของ Google Classroom นะครับผม มี interface ที่ใช้งานง่าย ช่วยผู้ใช้ทุกคนทุกกลุ่ม สามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้อย่างง่ายดายฟังก์ชันที่ครบถ้วนครบครัน ครอบคลุมทุกขั้นตอนของการเรียนการสอน การผสมผสานร่วมกันของ Google Workspace ทำให้สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันอื่นของ Google ได้อย่างราบรื่น การเข้าถึงจากทุกที่ทุกเวลา เพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเข้าถึง Google Classroom ได้อย่างง่ายดายครับผม และนี่ก็เป็นข้อดีของ Google Classroom นะครับผมสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ